พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย ขานาง ต้นไม้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะทางภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าดงดิบและป่าโปร่ง มีต้นขานาง พันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นอยู่โดยทั่วไป ขานาง เป็นพันไม้ป่าเบญจพรรณชื้น ชอบขึ้นบริเวณดินที่มีหินปูนปนอยู่มาก ที่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตร น้ำและความชื้นปานกลาง ต้นขานางในภาษาบาลีเรียกว่า ต้นสาละกัลยาณี มีชื่อพื้นเมืองเรียกกันว่า ช้างเผือกหลวง เปื่อย เปื่อยนาง ลิงง้อ ตามภาษาท้องถิ่นในแต่ละถิ่นนั้นๆ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ผลัดใบ สูง สิบห้าถึงสี่สิบ เมตร ลำต้นเปลาตรง เปลือกต้นเรียบสีขาวนวล หรือสีเทาแกมขาว เรือนยอดเป็นพุ่มทึบ ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่กลับ หรือรูปขอบขนานแกมรูปไข่กลับ กว้าง ห้าถึงสิบสาม เซนติเมตร ยาว สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร โคนใบสอบรูปลิ่ม ปลายใบมนกลม หรือมีติ่งน้ำ ขอบใบหยักคล้ายฟันเลื่อย หลังใบมีขนสั้นสากมือ ท้องใบมีขนสีน้ำตาลเทา เส้นแขนงใบ สิบถึงสิบห้า คู่ เส้นใบย่อยแบบร่างแหชัดเจน ทางด้านท้องใบ ก้านใบสั้น ดอกขนาดเล็ก ออกเป็นช่อยาวห้อยลงตามง่ามใบและปลายกิ่ง สีเหลืองแกมเขียว กลีบเลี้ยงและกลีบดอกรูปขอบขนานแกมรูปแถบ มีขนยาวเชื่อมติดกันเป็นรูปกรวย ออกดอกช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ผลขนาดเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม มิลลิเมตร มีกลีบเลี้ยงรองผล ห้าถึงหก กลีบ มีฐานดอกขยายกลางคล้ายปีก ติดที่ขั้วผล แต่ละผลมีหนึ่งเมล็ด ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ขานางมีประโยชน์มากมาย เนื้อไม้ละเอียด เป็นสีน้ำตาลอมเหลือง แข็ง และเหนียว แต่มักไม่ทนทาน เหมาะกับใช้ในการก่อสร้างในร่ม เช่นใช้ทำเสา คาน กระดาน เครื่องเรือน เกวียน และด้ามเครื่องมือทำการเกษตร และทำยาพื้นบ้าน